แม่ผมยังห้ามผมไว้ไม่ได้เลย คุณเป็นใครจะมาห้ามผม
ผมมีเรื่องเกี่ยวกับส้วมจะมาบอกคุณ
ผมไม่อยากรู้ พวกคุณอยากทำอะไรก็ทำกันไปเถอะไม่ต้องมาบอกผม
เรื่องนี้คุณต้องรู้ คุณต้องไปกับผมด้วย
นี่ ผมไม่กลัวคุณหรอกนะ
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างที่ฉันเล่าให้คุณฟังเนี่ยแหละจ้ะ
แล้วนี่ผ่านมา3 วันแล้วเหรอครับเนี่ย ผมไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลยอะ
นางส้วมเอ้ยนางส้วม มันเกิดมาเพื่อที่จะรับเคราะห์รับกรรมแท้ๆเลย ฉันนึกว่ามันแต่งงานมีผัวไปแล้วเนี่ยมันจะหมดเคราะห์หมดโศกกับเขานะดูสิมันยังจะมีเรื่องวุ่นๆแบบนี้เกิดขึ้นมาอีกเนี่ย
แล้วนี่มีใครได้แจ้งให้สารวัตรดนุรุตทราบหรือยังครับ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เนี่ยมันมัวแต่ยุ่งแบบนี้ดูสิเรื่องสารพัดแล้วมันมาสุมอยู่เนี่ยไม่กี่วันนี่เอง <sighs> นี่คุณ ยังไงฉันก็ฝากให้คุณดูแลนางส้วมมันหน่อยนะ คุณช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตั้งแต่นมแต่นานแล้วเนี่ยก็ช่วยมันต่ออีกสักหน่อยเถอะนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ยังไงอะ ส้วมก็เหมือนน้องสาวผมคนหนึ่งอะครับ
แล้วนี่คุณจะแวะไปเยี่ยมมันหรือเปล่าอ่ะฉันจะได้ขอติดไปด้วยจะไปดูอาการมันหน่อย
อุ้ย อุตส่าห์จะไปทำไม ไปเองก็ช่วยอะไรมันไม่ได้หรอกอยู่ดูพี่มันยืนเป็นเพื่อนเขาดีกว่าเว้ย
เอางั้นเหรอ
โอ้
ก็ได้ก็ได้
โอ้ขอบใจเองสองคนมากเลยว่ะ
เอาหน้าพี่นะ
ขอบใจนะขอบใจ
ถ้างั้นผมขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ อย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะครับ ผมขอฝากเงินก้อนนี้ร่วมทำบุญด้วยแล้วกัน นะครับ
ที่นี่เขาทำบุญ
เหรอ จ้าจ้าขอบใจมากจ้ะพ่อคุณขอให้จำเริญจำเริญเถอะนะจ๊ะ
ผมลาแล้วครับ
จ้า
จ้ะ
แล้วพี่บุญยืน
ไม่เอาแล้ว
ส้วมเขารักคุณมาก มากจนทำให้ผมอยากจะเกลียดคุณด้วยซ้ำไป ทำร้ายจิตใจผู้หญิงคนที่รักคุณอย่างมากมายได้ยังไงวะ ยังต้องการส้วมอยู่ป่ะ
ทำไมผมต้องตอบคำถามของคุณด้วย คุณรักเธอนะ
แล้วทำไมผมต้องตอบคำถามมันด้วย
เพราะว่าผมเป็นสามีของผู้หญิงคนนี้นะสิ
คุณเคยทำหน้าที่สามีที่ดีบ้างไหม ผมเชื่อนะ ว่าถ้าคุณทำหน้าที่สามีที่ดีกว่านี้สักหน่อยหนึ่งอะ ส้วมคงไม่ตกอยู่ในสภาพอย่างนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอวัฒมาทันติอายุวโนสุขังพะลัง
5 วันเข้าไปแล้วนะเนี่ย ส้วมยังไม่ฟื้นมาเลย
ไม่น่าเลย
นี่นายประกอบว่ามันตายไปไส้คนหนึ่ง เลยไม่รู้เลยว่าเขาเป็นพ่อของส้วมหรือเปล่า
ข้อตกลงระหว่างเรากับส้วมเนี่ยจะไม่หยุดแค่การตายของนายประกอบเท่านั้นนะ
หมายความว่ายังไงคะ
ลืมไปแล้วเหรอ เราสัญญากับส้วมว่าถ้าเกิดเขาร่วมมือกับเรา เราจะช่วยสืบกันว่านายประกอบนะเป็นพ่อที่แท้จริงของเขาหรือเปล่า
ว่าแต่เราจะไปสืบหาความจริงจากใครล่ะ
คนใกล้ๆตัวเรานี่แหละ
ส้วม ส้วม ผมอยู่ตรงนี้แล้ว คุณได้ยินผมไหม ผมมาขอโทษนะ ผมรู้นะว่าคุณอยู่ที่นั่น ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ผมเคยไปมาแล้ว แต่ผมก็กลับมาได้ คุณก็ต้องกลับมาให้ได้นะ กลับมาทะเลาะกับผม กลับมาเถียงฉอดกับผมอย่างที่คุณเคยไง กลับมาที่นี่ ที่ที่ผมรอคุณอยู่ไง
คุณรุต คุณรุต
อาทิตย์หน้านี่เราจะได้เลิกลำเลียงของแล้ว อยากให้ดูแลทุกอย่างนี่ให้มันเรียบร้อย แล้วก็รอบคอบด้วยนะครับ ของได้ครบไหม
กว่าจะถึงวันนัดหมายก็พอที่จะส่งมอบพอดีครับเสี่ย
พี่ว่าไหมว่าวันนี้น้ำอากาศมันหนาวๆไงไม่รู้เนาะ
โอ้นั่นน่ะสิ ขนลุกเลยอ่ะพี่น้อย
อะไรวะอะไรวะ ฮะ
อุ้ยดูสิเป็นหนังไก่เลย
เฮ้ยคนขนลุกอย่างเงี้ยเขาว่าผีเดินผ่าน
พูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ทำไมวะ ฮะก็ข้าก็ว่าไปตามตำราข้ารู้มา
เออพี่ ผัวพี่เขามาหาพี่บ้างป่ะ
อะไร ถามอะไรแบบนี้ฮะถามทำไมอ่ะ มีอะไรก็ถามไปเรื่อยๆถามไปตามภาษา
นั่นสิแล้วเขาไม่มาหาหรือมาให้เห็นเลยเหรอ
อีนี่ก็พี่หน่อยนี่พูดเรื่องนี้ทำไมนะเดี๋ยวพวกเราสามคนนะต้องเดินกลับบ้านนะแล้วมันก็ดึกแล้วด้วย
ปะโถ ปะโถเอ็งจะกลัวอะไรกับไอ้แค่ผีตายโหงอะ เออ พรุ่งนี้มันวันพระใหญ่ดีว่าข้าต้องรีบกลับไปข้าต้องกลับไปทำอะไรวะข้าต้องไปทำพิธีไหว้ครู
เอา เอ้ยฉันไปด้วยฉันไปด้วยฉันไปด้วย
หยุดก่อนสิ อย่าเพิ่งไปเลยได้ไหม อยู่เป็นเพื่อนคุยกันก่อนนะ
ไม่ไหวหรอกอยู่แล้วเดี๋ยวมันดึกนะ
นี่ฉันต้องขอตัวด้วยเมื่อลืมเอาพระมานะ
อีพวกเวร
อ้าว
มึงมาทิ้งระเบิดเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วมึงก็ไปกันเลยเหรอเปิดตูดไปอย่างนี้ได้ยังไงก็กลัวเป็นเหมือนกันนี่หว่า
พี่บุญยืนพี่ก็จะไปกลัวเกินอะไรเล่าผีก็มีจริงที่ไหนแล้วพี่
ใช่ดูหน้ามึงสิ
วันนี้ครบ7 วันพอดี พรุ่งนี้วันพระใหญ่ เขาบอกว่า คนตายโหงอะนะมันจะรู้ตัวเองตอนวันที่7นี่แหละ แล้วก็จะกลับมาเอาของที่มันลืมไว้อะ
พูดอะไรอีกวะขนลุกไปหมดแล้ว
อย่าพูดเลยถ้าพูดเองก็ยังหนาวเองนะว่ะ
รีบเลย
รีบตายควันคลุ้งเลยใครมาจุดธูปแถวนี้วะ
จุดธูปบ้าเลยเราบอกให้รีบกลับไม่รีบกลับยืนอยู่อะไรก็ได้ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม
ไปยัง ไปยัง
มันแวบๆนะมันแวบๆอย่างเงี้ย
เลือดแดง
มันไปแล้วเหรอไม่ได้ ช่วยด้วยดิกาไม่ออก
พ่อไว้นะคุณสา
ไปพร้อมกันดิทำไมเรา
ตายตาย
อะไรกันเนี่ย โอ๊ยตายแล้ว ขโมยขึ้นบ้านนี่หว่า ฉันกลัว